เรากำลังเดินทางไปที่สถานอบรม เทศบาลตำบลแม่นะนะคะ ตอนแรกเราไปผิดที่ แล้วตอนนี้เหลืออีก สิบห้า นาทีที่เขากำลังจะเริ่มอบรมนะคะ ตอน เก้าโมง เรากำลังรีบตื่นเต้นสุดๆไปเลย แย่กันสดๆเลยนะคะ อย่างนั้น เคลิ้มเคลิ้มชิลๆมากครับ ชิลครับ <laughs> นิ่มอยู่นะ
มี
นิ่มอยู่
มี มีควงด้วย
<laughs> จากนี้เรารอผลอีก สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้กี่โมง
เก้าโมง
ยี่สิบนะคะ
ยี่สิบ
ตอน สามสิบห้า เราจะรู้ผล
คุณโอภาสครับ
นี่เรียกคุณโอภาสแล้ว ผ่านค่ะ เอ ที เค ค่ะ
คุณสุพรรณกมลครับ
ปี๊บปี๊บ
อันนี้
ผ่านค่ะ
เนี่ยนะ
ดอยหลวงเชียงดาวยามเย็น
อืมหวาน
มะนาวไหม ฮะ มะนาวไหมคะ มะนาวมีสองลูกอะเอาปะล่ะ
ก็ตอนนี้เวลา เก้าโมงเก้าโมงห้านาทีนั่งรถโฟร์วิว นะเพื่อจะไปยังจุดเดินเท้า นี่เป็น สมาชิกเรา จุดเดินเท้า นะครับจากรถโฟร์วิวมาเราต้องเริ่มเดินเท้าณจุดนี้
ไป เราจะเริ่มเดินแล้วค่ะ อันนี้คือจุดที่เริ่มเดิน ตรงไปเส้นทางตรงนู้นอีก แปดจุดห้า กิโลเป็นดอยหลวงเชียงดาวและอ่างสลุง จุดนี้คือจุดสุดท้ายที่จะต้องโชว์บัตร ทางเข้าไป
มากี่คนครับพี่
สองครับผม
สองค่ะ
เคยมากันหรือยังครับ พี่ไม่ได้เช่าของไปข้างบนเลย
นะคะ
มีลูกหาบไหมครับ ฮะโหลดของเองหมดเลย
อ่าอยู่ในกระเป๋าฮะ <laughs>
เป็น
เก่งครับ เก่งมาก
โอเค ไปแล้วค่ะ
ครับผม
ครับ
ไป น่าจะเป็นชุดที่กำลังลง
เดินทางเดินเชียงดาวครับจุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้ก็คือ สิบโมง
กำลังเริ่มเดิน
สามสิบห้านาทีนะครับเราจะเริ่ม
อากาศเย็นๆนะคะ
เดินเท้าใช่
น่าจะไม่เหนื่อยมาก
เป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยอะ ลมแบบพัดตลอดเวลา แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นลมหมอกอะ เพราะว่าเราอยู่ความความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ได้แหละ เพราะมันเป็นช่วงประมาณป่าสน แล้วตอนนี้มันเป็นป่าดิบเขา มันก็จะเย็น
อืม ไม่หนักเท่าไหร่
ๆ กระเป๋าเท่าไหร่คะ
สิบหกกิโลครับผม เท่าไหร่ครับลูกนั้น
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดต่างกัน ห้ากิโล
อันนั้นไงคอเชียงดาวเห็นปะ เห็นคอเชียงดาวไหม
โอ้ไอ้นู่น ใช่เนอะโดโดเด
เออ เยอะนะน่ะ อืม ลมพัด กับทิวเขา แล้วกลายล้อมไปด้วยต้นสน
นี่ครับป่าสน
ขอบคุณค่ะ
เชียงดาว ดอยหลวงเชียงดาว ดอยเชียงดาว ถ้าทางเหนือจะเรียกเป็นดอย ถ้าเทือกเขามันจะต้องทอดตัวแนวยาว ถึงจะเป็นเทือกเขาอย่างเช่น เทือกเขาบรรทัด เทือกเขาตะนาวศรี เทือกเขาหิมาลัยอย่างเงี้ย
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ
อมอมดูเป็นไงครับ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
โอ้โห ดูวิว สวยไหม
สวยมากนะ เราอันนี้คือเราอยู่ข้างเขาสามพี่น้อง เอ้ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะเดินอ้อมไป
เขาพีระมิดนั่นที่เห็นเขาพีระมิด
อืม อันนี้เราจะเห็นตอนพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยนะคะ
ซึ่งเป็นตรงกลางค่ะ
เราจะอ้อมไปเรื่อยๆ สวยมาก ตรงนี้คือจุดพักปางวัวนะคะ เรามาพักแวะกิน เป็นหมูทอด ที่ทอดมาจากกรุงเทพเมื่อประมาณสองวันที่แล้ว
สองวันแล้ว
รสชาติเป็นยังไง ใช่ เพราะเราทอดวันเย็นวันพฤหัส
อืม
มาวันศุกร์ แล้ววันนี้วันเสาร์ เป็นไงรสชาติ
ดีกว่ากินกิ่งไม้
กินน้อย
เอ้า กินแบบไม่เหี่ยว
ถึงจุดฟอสซิลหอยดึกดำบรรพ์แล้ว เราก็มองหาอยู่ตั้งนาน นี่นะคะ นี่ อันนี้คือฟอสซิลหอย
มีอายุเท่าไหร่
มีอายุ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี ว้าว ว้าวว้าว นี่ไงจุด ระวังระวังระวัง เดินขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะถึงจุดกางเต็นท์ที่ชื่อว่าอ่างสลุง ไม่ใช่ อ่างสลุง แต่ว่า
มีเอเซนต์ด้วย
แดดค่อนข้างแรง แล้วลมก็พัดบ้างบางที ฉะนั้นเราก็เลยต้องหยุดพักบ่อยๆ พักสักหน่อย
แม่บอกให้พักก่อน
พักก่อน นะ พอเมฆบังแล้วก็จะแบบอากาศเย็นเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราถึงจุดที่กินข้าวอากาศข้างบนน่ะสิบเก้าองศา
ตรงไหน ปางวัว
ปางวัว แต่ตรงนี้ก็คือใกล้ถึงแล้วไง ก็น่าจะอุณหภูมิลดต่ำลง มา จึ๊บ หันมา วิดีโอ นี่คือสมาชิกของเราที่ ตะคริวยังไม่ขึ้นเลยค่ะวันนี้ แต่ว่าต้องดมยาดม
มาพักอีกอะ
สักนิดสักหน่อยเป็นกระใส ทางที่เราจะเดินไปต่อคือทางนู้น
เพื่อความ เพื่อความคล่องของลมหายใจ
<laughs> เป็นเช่นนั้นเลย เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด
ถ่ายขอเชียงดาวไว้นี่ขอเชียงดาว
เห็นไหม ขอเชียงดาว อยู่บนยอดนู่น นู่น ชิว ขอเชียงดาวนะคะ ตึ๊บ นี่ก็ขอเชียงดาว ขอเชียงดาว เดินมาเข้าดงหิน ปีนนิดนึง ค่อยๆปีนนะจ๊ะ เป็นการช่วยให้ตะคริวขึ้นเร็วขึ้น <laughs>
เปลี่ยนเบอร์พัดลมเนี่ย นับต่อ
สุดท้ายเขาก็มาเยี่ยมเยือนค่ะ ตะคริวที่ขาข้างซ้ายหนึ่งลูก
ตะคริวก็มาจนได้
และระยะทางที่กำลังจะถึงคืออีกสิบเมตรข้างหน้า <laughs> ถึงแล้วสิบเมตรของจริง ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงสิบเมตรเออ
ลานกลางเต็นท์
ไม่ถึงสิบเมตรก็ถึงแล้ว
นางสลุงครับ
แต่ว่ามีคนเป็นตะคริวไปเมื่อกี้ เรากางตรงไหนได้เนี่ย
ไม่รู้เนี่ยนะ มันลาดอีกแล้วอ่ะต้องหัวอยู่อย่างเงี้ยต้องแอ่งนะ